สวัสดีจ้า สวัสดีวันหยุดเนาะจ้า มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดของวงรักเนาะจ้า วงรักก็เลยมีเวลา <coughs> มาทำคลิปเล็กๆน้อยๆเนาะจ้า คลิปปิ้งย่างในวันหยุดเนาะจ้า เมื่อวานนี้วงรักไปซื้อของเนาะจ้า ไปซื้อของกินมาไว้ วงรักก็เลยไปเห็น ไปได้กุ้งมาเนาะจ้า ไปได้กุ้งมา ไปได้กุ้งมา มื้อนี้ก็เลยว่าสิปิ้งย่างกับพ่อใหญ่เนาะ <laughs> กับแฟนวงรักเนาะ นางก็ลงไปข้างล่างก่อนแล้วนะจ๊ะ ไปเตรียมอุปกรณ์แล้วเนาะ แล้ววงรักก็เตรียมพวกเนื้อเนาะจ๊ะ พวกกุ้ง แล้วมื้อนี้วงรักทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะจ๊ะ ทำน้ำจิ้มซีฟู้ด ว่าสิให้พ่อใหญ่ลองซิมเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดนะจ๊ะ วงรักก็เฮ็ดเผ็ดเผ็ดแหน่เนาะจ๊ะ งาน 9 ชั่วโมงเนาะ ก็เลยกลับมาบ้านก็เมื่อยเนาะ ยามมื้อเช้าว่าสิถ่ายคลิปให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆเบิ่งเนาะจ้ะ ว่าวงรักไปจั่งใดมาจั่งใด ก็เลยวงรักก็บ่ได้ถ่ายเนาะ เพราะว่าวงรักฟ้าวไปถ่าหมู่เนาะจ้ะ ไปถ่าหมู่ เพราะว่าวงรักขี่รถไปกับเพิ่นเนาะ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยังทั้งนั้นเลย หลังจากที่ห่างหายเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็เลยขอถ่ายคลิปสั้นๆเนาะ <laughs> ถ่ายคลิปสั้นๆ ปิ้งย่างในวันหยุดในเยอรมันเนาะจ้ะ ให้ทุกคนเนาะ ให้พี่ๆน้องๆเนาะ เบิ่งนำกันเนาะจ้ะ แล้วก็มาเด้อ มากินปิ้งย่างนำกันเนาะจ้ะ กินอยู่สองเฒ่าจ้ะ กินอยู่สองเฒ่า เดี๋ยววงรักสิพาไปเบิ่งเนาะจ้ะ ว่าวงรักได้หยังแหน่เนาะ นี่ละจ้า แนววงรักได้มาเมื่อวานนี่เนาะ ได้กุ้งมา กุ้งนี่สิประมาณเกือบโลพุ้นบ่ สิเกือบโลพุ้นเนาะจ้า เพราะว่าโตใหญ่เนาะ กุ้งโตใหญ่แฮง วงรักได้มา ก็เลยสิเอาไปย่างเนาะจ้ะ ได้กุ้ง แล้วก็วงรักก็ได้ วงรักก็ได้ไก่เนาะจ้ะ ได้ไก่หมักเอง วงรักได้อกไก่มาเนาะจ้ะ แล้ววงรักก็มาหมัก หมักเกลือ หมักเกลือแล้วก็หมักพริกไทยเนาะจ้ะ ใส่เกลือใส่พริกไทยก็พอเนาะ แล้วอันนี้ก็เป็นหมูเนาะจ้ะ หมูอันนี้ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์ทเนาะจ้ะ คือเพิ่นหมักมาเลยเนาะจ้ะ เพิ่นหมักมาเลยก็ได้หมูมา น้ำจิ้มซีฟู้ดวงรัก <laughs> ซั่วสิได้ลงไปทางใต้เนาะจ้ะ จนเป็นแนวอื่นแล้วบ่นี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะจ้ะ นี่จ้ะ นี่แหละจ้ะ อุปกรณ์ มีขนมปังอีกห่อหนึ่งข้างบนเนาะจ้ะ ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้วบ่ พ่อไปไล่เทเลอร์มา
Oh, Kalabau is English.
Yeah, it's good English 'cause